อุ้ย ขอแอบตำรวจแป๊บนึงนะครับ เฮ้ย
ป้า
ไอ้แซบ
ป้า
หาตา
ป้ามาทำอะไร ป้า
ครับ
คือตอนแรกหนูคุยอยู่กับคนนี้ใช่ไหม
อือฮึ
แล้วหนูมารู้ว่าเขาก็คุยกับมิเกลด้วย
What? ร้านเปิดแล้วไปตอนไหนก็ได้อ้าว เมื่อกี้ยังให้พี่แป้งไปร้านอยู่เลย
ฮ่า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 
เฮ้ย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  ขำอะไรขนาดนั้นน่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่น้องกรุณาท่องเก้
ไม่เจอพี่ก๊อตเลย
ครับผมเอ่อออกไงครับเนี่ย
ฮะ
ออกไงครับเนี่ย
มาเลยมาเลยไม่ต้องกลัว
ขอบคุณครับร้อยยี่สิบโล ไอ้เชี่ยหลอดมาอีกแล้ว มันโกรธอะไรผมวะ ผมถามจริงเหอะ เราจะเย็นไหมหลอด มันโกรธอะไรผมวะ ไอ้เหี้ย โอ้ยไม่ได้ทำอะไรให้มันเลยมันโกรธอะไรเนี่ย โอเค โอ้โหโคตรเกิด เฮ้ยบ้า perfect เลยเปล่าไอ้ก๊อต ตำรวจไปนู่นแล้ว ไอ้หลอดตาแดงกำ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 
น่ารักจังเลย
อุ้ย ขอแอบตำรวจแป๊บนึงนะครับ เฮ้ย
ป้า
ไอ้แซบ
ป้า
หาตา
ป้ามาทำอะไร ป้า
มาทำอะไรเนี่ย
หนูมาคุยธุระกับเขา
ทำไมต้องมาคุยตรงนี้ด้วย คุยในเมืองอะ
อืม ป้ามาทำอะไรตรงเนี้ย
ป้าหนีตำรวจมาดิ
ป้ามานี่หน่อย ป้า
ครับ
คือตอนแรกอะหนูคุยอยู่กับคนนี้ใช่ไหมะ
อือฮึ
แล้วหนูมารู้ว่าเขาก็คุยกับมิเกลด้วย คือแล้วหนูถามเขาว่าเขารู้ใช่ไหมว่ามิเกลอะลูกใครแล้วหนูอะลูกใครแต่คือป้าเข้าใจไหมว่าคือแต่เขาก็ โหคือ คือป้าเข้าใจไหมถ้าแบบหนูไม่จับไตเขาได้หนูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะป้า
แล้วเขารู้ไหมว่ามิเกลรู้
มิเกลไม่หนูถามเขาว่ามิเกลรู้ไหมว่าคุยกับหนูเขาบอกว่าไม่รู้
อ้าวแล้วทำไมเขาถึงยอมบอกอ่ะ
เพราะว่าคือตอนแรกอะหนูไม่คิดว่าจะเป็นน้องหนูในคือตอนแรกอะหนูแค่จะถามว่าเขาอะจีบอยู่กี่คนเพราะหนูไปเห็นเขาตกปลาอยู่กับผู้หญิงใช่ไหมะหนูก็เลยถาม
ขอบคุณครับขอบคุณยี่สิบดวงตะวันครับพี่แป้งขอบคุณครับเจ๊ขอบคุณครับยี่สิบดวงครับขอบคุณ
แต่คือมันพีคตรงที่ว่าเขาคุยเขาบอกว่าเขาคุยสองคนก็คือหนูกับน้อง
หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าดวงครับผมครับ จากอิสอ่าอ่านว่าอะไรวะเนี่ยยูอิสขอบคุณครับเอ่อ แล้วแล้วหนูเคลียร์อะไรกันนะ
ไม่ตอนแรกอะหนูจะถามเขาแค่ว่าเขาอะคุยอยู่กี่คน
แล้วสรุปเขายอมแล้วหรอว่าคุยกับมิเกล
แต่คือมันมันพีคใน ใช่
แล้วเขาคือใครเขาชื่ออะไร
เขาชื่อพายุ
แล้วหนูจะเอายังไงต่อ
นั่นดิป๊า แต่ถ้าเขาคุยกับน้องหนูหนูคงไม่ยุ่งอะป๊ามันคนในครอบครัว
แล้วหนูเสียใจไหม
อืม ก็คงแค่แป๊บเดียวอะป๊า
ก็คือหนูกะจะเลิกใช่ไหม
มันไม่ได้เป็นอะไรกันแต่แรกป๊าแค่คนคุย
แล้วมันคุยกับมิเกลไปถึงไหนแล้วมันได้พูดปะ
หนูไม่ได้ถามอ่ะ ป๊ามาก่อนไงหนูไม่คิดว่าเป็นป๊า
งั้นหนูเคลียร์ธุระของหนูแล้วกันแล้วเดี๋ยวปามาปามาถามทีเดียวคุยให้จบ
ได้ครับ
เดี๋ยวแม่งเจอเฮอริเคนไอสัตว์ ทำลูกกู
ตอบเลยครับ
หนึ่งแปดสี่ห้าครับ
พี่แป้ง เกินไปเปล่า ขอบคุณดาวด้วยนะครับขอบคุณสำหรับดาวด้วยนะครับแต่ฟอร์เรชั่นนะครับผม
เท่าไหร่ใส่ยางด้วยไม่มียางนะ
มีแก๊งไหมครับ
ครับ
ไม่มีครับ
ห้าป่าเลยครับ
เก้าร้อยครับ
หนึ่งแปดเก้าห้า
ที่ในเมืองต้องเยอะ <laughs> ช่าง <laughs> timing โคตรดีเลยเหี้ยผมขึ้นไปแอบตำรวจ อย่างฮา เอ้า โห นี่มันเดือดจังวะ โกออมมันขับรถเดือดจังวะ
เรียบร้อย
ขอบคุณครับ
อ่าเดี๋ยว
สู้ๆนะครับ
สวัสดีครับ
สู้ๆนะครับ
เออขอบคุณครับว่าแต่ ทำไมเที่ยวบ่อยจัง
มาซ่อมรถไม่ได้มาเที่ยว
อ๋อนึกว่ามาเที่ยว
ไปแล้วครับ
ความรักก็เหมือนเกมกีฬาตัวสำรองจะมีค่าก็ต่อเมื่อตัวจริงเจ็บน้องข้างพี่แค่นั้น
เออ น้องเซอร์ เหมือนเหมือนเหมือน มันเหมือนไม่ได้อยู่ข้างพี่แต่ก็แต่เหมือนจะอยู่ข้างพี่แต่ แต่ขอบคุณสามสิบดวงครับ